สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองยาวนะคะ กลองยาวขนาดที่ถือนี้จะเป็นกลองขนาด สี่ นิ้วนะคะ หน้ากว้าง สี่ นิ้ว ความสูงอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ เป็นกลองเพื่อการแสดงหรือว่าเป็นกลองที่ใช้ในสื่อการเรียนการสอนนะคะ ลองมาฟังเสียงดู เสียงจะประมาณเท่านี้นะคะ วัสดุที่ใช้ก็คือตัวกลองจะเป็นไม้กลึงอย่างดีนะคะ ทำมาจากไม้จามจุรีหรือไม้ก้ามปูนะคะ ไม้ฉำฉา หรือว่าจะเป็นไม้มะม่วง ไม้มะขามก็ได้นะคะ ส่วนหนังกลองทำจากหนังวัวแท้นะคะ จะเป็นหนังอย่างดีไม่ใช่กระดาษนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความคงทนแข็งแรงนะคะ มีสายสะพาย มีผ้า หรือว่ากระโปรงนะคะสำหรับห่อให้กลองดูมีสีสันสวยงาม เด็กๆก็จะชอบเล่นนะคะ กลองที่ขนาดใหญ่ขึ้นมา อันนี้จะเป็นขนาด ห้า นิ้วนะคะ ก็คือจะหน้ากว้าง ห้า นิ้ว สูง สิบห้า นิ้วนะคะ เสียงก็จะดังขึ้นมาเพราะว่าหน้ากว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นกลองซึ่งเป็นงานโอท็อปของจังหวัดอ่างทองนะคะ หมู่บ้านทำกลองจังหวัดอ่างทอง เราผลิตกันเองภายในหมู่บ้านนะคะ เอ่อ ถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ